ทำทำอะไรทำอะไรอ๋อจะถ่ายรูป
เสี่ยวนะเนี่ย
ไอ้แน่ นี่นะครับเราเดินอยู่บนสะพานกระจกนะครับ
บีม
เอ้าตอนนี้กัปตันบีมจะบังคับเรือแล้วครับโอ้ ออกทะเลไปเลยออกทะเลไปเลย
โอ๊ยปลาฉลาม
เอาปลาฉลามไปกัดตูดบีม อ่ะนี่นะครับเราไปกินข้าวมาเสร็จแล้วนะครับพนักงานโทรที่โรงแรมโทรหาว่าจะอัปเกรดห้องให้เราครับเป็นห้องวิวพาโนรามาดูสิดูสิวิวเป็นไง
โอ้
โอ้โหนี่มันหรูหรากว่าห้องที่เราอยู่เมื่อกี้อีก
แต่ว่ามันไม่มีดาว
ทำไมมันกว้างใหญ่ขนาดนี้อะบีมโอ้โหสุดยอด
มันไม่มีดาว มันไม่มีดาว
มี
มีนี่ไงดาว
ดาวเต็มเลย
โอ้นี่ห้องใหญ่นะ
โอ้โห
โอ้บีม อ่าง โอ้ว้าว โอ้โหวิวสุดๆจริงๆครับห้องนี้ พาโนรามาของแท้เพราะว่าห้องนี้มันอยู่ตรงมุมเลยนะบีนะ ว้าว
ห้องใหญ่
โอ้โห อ่ะก็ต้องขอบคุณทางโรงแรม Grande Centre Point ด้วยนะครับอัปเกรดห้องให้เราอ่าแต่วิวดีงามจริงครับห้องนี้แล้วก็ห้องใหญ่โตมาก
สวยมาก
โอ้บีมบีมมานี่ดิ เนี่ย
เนี่ยสระน้ำ
สะพานอะสระน้ำ
อ๋อบีมมองเห็นสระน้ำเลยอ่ะ
โอ้ย โอ้ไปดูวิวข้างนอกกันครับ เห็นทะเลครับเห็นทะเลโอ้
นี่ตรงมุมเห็นเครื่องบินเลยอ่ะ
อลังการงานสร้างมากใช่ นี่ไงเครื่องบินอยู่ข้างล่าง นี่ชั้นยี่สิบห้านะที่เราอยู่ห้องเก่าเราชั้นยี่สิบหกอุ้ยห้องใหญ่อะสำหรับเป็นห้องสำหรับครอบครัวเลยอะ ลงอ่างลงอ่างอ๋อนอนอย่างนี้เหรอ โอ้โห แล้วก็
ชมวิว
เปิดน้ำตีฟองแล้วก็วิวข้างนอกโอ้โห สุดยอดสุดยอด
มันอ่อนละมุน
อ่อนละมุนนะเลยอะ
อ่อนละมุน
โอ้โห
โอ้ดูสิ
นี่ก็เป็นบริเวณห้องน้ำนะครับม่านจงปิด เฮ้ย
ลงมาได้ไงอ่ะ
เป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะมายามายากล มายากลบีม
น้องพิมพ์ไปแล้วนะพี่ปุ้ม
ปุ่มไม่มีไม่มีปุ่มแดงสิ้นหยุดม่านจงหยุด
เห็นชัดเจน
อ่าปิดม่านปิด
เห็นชัดเจน เห็นชัดเจนเลย
เฮ้ยยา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 
หยุด
มันมีปุ่มครับนี่สวิตช์ปิดเปิดอยู่ตรงแม่บี
น้องพิมเห็นชัดเจนแล้วน้องพิมเห็นแล้ว
อ่า โอ้ว้าว
ป๊าป๊าหลอกน้องพิม
หรูหรามากเลยอ่ะอ่ะเปิดม่านเปิดม่าน
โอ้โหไม่ต้องมานั่งดึงเลย
สุดยอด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 
เป็นไง
ม่านไฟฟ้าที่บ้านเราน่ามีแบบนี้มั้งนะบีนะ
ก็น่าจะดี
อ่า มีไมโครเวฟด้วยครับห้องนี้แล้วก็ตู้เย็นจะเป็นแบบสองประตูบนล่าง ไปนอนโรงแรมมาหลายที่ไม่เคยเจอนะตรงชั้นที่เราพักอะ่ะมีตู้ขายอาหารด้วยอะ
เขามีตู้น้ำแข็งบริการด้วยนะ
ฟรีนะฟรีนะ
ใช่ครับ
ระวังมือนะ
เปิดนี่
โอ
น้ำแข็งให้เรา
้ แต่อันเนี้ยเสียเงินเสียเงินแต่น้ำแข็งเนี่ยใครจะเอาออกมาเอาข้างหน้า สุดยอด
กด
ดูลิฟต์ดิดูชั้นสิครับ
นี่เราต้องแตะบัตรด้วยนะเวลาจะไปชั้นไหน
<laughs> เอ่อ ต้องแตะการ์ดถึงจะกดเลขลิฟต์ได้
ชั้น F นี่ก็จะมีพวกสระน้ำคิดขับ เก้าข้างเก้าข้าง
ลงมามีโต๊ะสนุก เนี่ยมีบอกมีบอกเลย ว้าว มีห้องอาหารด้วยตรงนี้
อาหารอยู่ชั้นนี้
อ๋อที่กินข้าวใช่ป่ะ
ใช่
โอ้โห นี่อยู่ชั้นอะไรเนี่ย
ชั้น F ครับ
ชั้น F จริงแต่เราอยู่เหนือจากถนนน่ะกี่ชั้น
ก็ไม่รู้กี่ชั้น
อ่ะเดี๋ยวเราไปเดินดูบริเวณรอบๆกันดีกว่าอ่า โอ้นี่ก็เป็นบรรยากาศสระว่ายน้ำของที่นี่นะครับว้าวมีสไลเดอร์ด้วยวู้ฮู้
สไลเดอร์ยาว
โอ้ยเด็กอยากเล่นแล้วมั้งเด็กอยากเล่นแล้ว บีมมีม้าให้เราขี่ด้วย เดี๋ยวเราไปสะพานสะพานกันชมวิว
สะพานกระจก
สะพานกระจก บีมนำหน้าไป เฮ้ยมีเพลงด้วยเหมือนแคทวอล์กเดินแบบเลยอะ
นั่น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 
นั่นนั่นนั่น นี่ไงบีมบีมมายืนบีมมายืน
เฮ้ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยบีมมายืนนี่
ว่าเสียว
กระจกกระจกอะ
ระวังน้ำนะระวังลื่น
อุ้ยไม่แตกกระจกเขาหนา
โอ้กลัวเขาลื่น
กระจกเขาหนา
อุ้ย
ลื่นยังไงมันก็ไม่ตกลงไปหรอก เท่าไหร่อ่ะ
ใจวิว
แม่ไปเลย
มองลงไปแล้วมันวิววิวอะ
โอ้ บีมไม่กลัวเลยเหรอ บีมไม่กลัว
อุ้ย
เหมือนเรายืนอยู่บนอากาศนะเนอะดูดิ
โอ้ยไม่กล้าไม่กล้ามอง
อะไรอะไรอะไรปกติแม่บีเป็นคนไม่กลัวอะไรนะ
มองอย่างนี้มันแบบเสียวๆอยู่
เคยเห็นในรายการตาม เฟซบุ๊ก ของเมืองจีนป่ะที่คนเดินสะพานกระจกแล้วแบบว่าคานเลยกลัวอะไรอะไรแม่บีเป็นไรแม่บีเป็นไร อะไรทำอะไรทำอะไรอ๋อจะถ่ายรูป
เสียวแล้วเนี่ย
ไอ้แน่ นี่นะครับเราเดินอยู่บนสะพานกระจกนะครับ
ยิ้ม
แม่บีลุกขึ้นแล้วก็เดินหนึ่งรอบ นี่น้องๆใครไม่เคยเห็นแม่บีเกิดความกลัวดูคลิปนี้ไว้นะครับปกติแม่บีไม่เคยกลัวแล้วเดินเดินเดินแล้วก้มหน้าลงก้มหน้าแล้วเดิน
ไม่เข้า
ก้มหน้าแล้วเดิน เดินไปดูบีมดิดูบีมดิบีมไม่เห็นกลัวเลย
เสียวว่ะ
เสียวอะไร มันแข็งแรง เครื่องบินจะออกแล้วมารับเราด้วย
นี่
โอ้นี่วิวด้านบนนะครับ
มีแบบคริสต์มาสเดี๋ยวเขาเปิดไฟก็จะสวย
สุดยอดมาก ใช่ใช่ใช่กลางคืนเปิดไฟเดี๋ยวเราลงไปดูไฟกันกลางคืน
เนี่ยมัน
เนี่ยห้องเรานะอยู่มุมเนี้ยตรงสันๆเนี้ยวิวพาโนรามา อ่ามีสองฝั่งมีสองฝั่งชั้นละสองห้องเท่านั้นนะเออวิวพาโนรามา อุ้ยสไลเดอร์อยากเล่นอ่ะบีมอยากเล่นสไลเดอร์อ่ะ ว้าวสวัสดีครับรู้จักบีมด้วย ว้าว โอ้ น้ำคว่ำน้ำคว่ำ ตกใจเลย
ได้ลองน้ำเลย
เออ <laughs> อ่านี่ครับเราเจอ Kids Club แล้ว เป็นบรรยากาศ Kids Club ที่นี่นะเออ มีเกมให้เราเล่นมีเกมให้เราเล่น บีมแม่โดนฉลามกัดไปแล้ว โอ้โหกัดมิดเลยอะ ฉลามกัดไปแล้ว เกมตอนนี้น้องบีมเล่นเกมครับ เกมเลโก้เกมเลโก้
อันนั้นไม่มีตัว
นี่ระหว่างที่น้องบีมเล่นเกมแม่บีพาทัวร์นะครับนี่จะเป็นห้องสมุดห้องสมุด
เป็นห้องสมุด
อืม
มีหนังสือนิทาน
ใช่
เนี่ยเด็ก
ถ้าสมมติแม่บีเป็นเด็กนะครับแม่บีเป็นเด็กอืมเล่นขายของอ่า
ๆเล่นบทบาทสมมติ
บทบาทสมมติขายของอ๋อ นี่นี่นี่มาเล่นรถไม้แล้วครับตอนนี้อ๋อบีมชอบอ่ะรถไม้อ่ะ โอ้สไลเดอร์สไลเดอร์
ลบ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 หน่อย
นะครับสนุกไหมครับบีม เอ้าตอนนี้กัปตันบีมจะบังคับเรือแล้วครับโว้ ออกทะเลไปเลยออกทะเลไปเลย เอาปลาฉลามไปกัดตูดบีม <laughs> อะไรมาทำร้ายกัปตันของเราไม่ได้นะครับกัปตันฆ่าตายหมด อ่ะโอเคเราก็ไปเปลี่ยนชุดว่ายน้ำมานะครับ
ก่อนจะไปเล่นน้ำ
อ่ะก่อนไปเล่นน้ำห้องบีมทำกิจกรรมก่อนนี่
นี่เขาจะมีประดิษฐ์อันนี้
ประดิษฐ์ประดิษฐ์บีมจะทำอันไหนครับ
คทาดาว
คทาดาวเหรออ่า
แบบนี้ค่ะ
อ๋ออ๋อดาวมีดาวมีสีให้เราเลือก
ไง
บีมเลือกสีเลยบีมเอาสีไหนอ่าอ่ะ
ขานี้ขานี้
นี่นี่ แม่บีเขาแปะกาวแล้วก็ประกบดาวแล้วสองสี
เห็นไหม
เขียวแดงบีมเลือกเองอ่า
แล้วก็เนี่ยติด
ตกแต่งตกแต่งตกแต่ง อันนี้ตกแต่งเสร็จแล้วอ่าเดี๋ยวเราจะพันก้านเดี๋ยวที่เห็นปากก้านยังไม่สวยเดี๋ยวพันก้านก่อนอ่า
ติดหัวใจ
กันค่ะจุ๊บเด็กกับป๊าป๊าให้เป็นกบ
อืมเสกป๋าเป็นกบทำไมล่ะ
เราก็พันพันม้วนม้วนเห็นไหม
แต่ตรงเนี้ย
ใช่ชัก
ก็เสร็จ
ข้าววิเศษของเราเสร็จแล้ว
อ้าวเสร็จแล้วเสร็จแล้วสวยงามอุ้ย
กลายเป็น
<laughs> ขอดูขอดูขอดูใกล้ๆนะครับขอดูใกล้ๆหน่อยครับโอ้ผิวไหวผิวไหวสวยงามมากบีมขอบคุณพี่ครับด้วยขอบคุณครับอ่ะ
Skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.